รถเข้าใหม่ค่ะ วันนี้พบกับส้มโอเพชรยนต์นะนำเสนอในช่องรถครอบครัวลูกค้าค่ะ รถหน่วยงานประวัติศูนย์คันนี้ค่ะ เป็นตัว Mu X หนึ่งจุดเก้า Elegant สวยกริบเลยคันนี้ค่ะ บอกเลยนะ คันนี้ได้ปี ยี่สิบสาม ลูกค้า ใครที่หารถใหม่ไม่เยอะ แล้วก็เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ค่ะ คันนี้สีเทาดำค่ะ เข้ามาแล้วค่ะ เป็นตัว Mu X หนึ่งจุดเก้า Elegant ขับเคลื่อนสองล้อ สีเทาดำลูกค้าไม่ได้เข้ามาบ่อยนะ สีนี้ส้มโอบอกเลยว่าคันนี้ค่ะ สภาพเป๊ะภายในสวยเลย ใครอยากได้ค่ะ สีนี้แล้วก็รถครอบครัวที่เป็น body ภายในพรีเมียมเลย คันนี้ได้ไป ยี่สิบสาม นะ ค่อนข้างใหม่เลยลูกค้า แล้วก็สีเทาดำเป็นสีที่หายาก มาดูกันเลยค่ะว่าด้านในมีอะไรบ้างดูให้จบท้ายคลิปส้มโอบอกเลยว่ารถครอบครัวรุ่นเนี้ยช่วงล่าง Mu X นะเขาช่วงล่างนุ่มๆ นวลๆค่ะ แล้วก็ดีดีไซน์ดีค่ะสำหรับคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Elegant สีเทาดำมาดูให้จบในคลิปนะว่าด้านในเป็นยังไงกันบ้าง แต่บอกเลยว่าค่ะ ว่าปี ยี่สิบสาม แล้วก็ราคาดีค่ะ หายจากป้ายแดงไปหลักแสนกว่าเลย คันนี้ค่ะเปิดตัวเลย เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน กับคันนี้เดี๋ยวมาดูด้านในให้จบท้ายคลิปได้เลยค่ะ มาดูฟังก์ชันด้านในกันค่ะว่าเป็นยังไง แต่บอกเลยนะว่า Elegant ก็ไม่ได้น้อยหน้าเลย คันนี้ค่ะเป็นตัวรอง เป็นตัวรองท็อปจาก Ultimate นะ แต่ว่าฟังก์ชันเขาก็มาค่อนข้างครบแล้ว คันนี้ค่ะ ผิวสัมผัสตรงนี้เป็นหนังนะ น่าจะเป็นโทนเขาเรียกว่าสีน้ำตาลอัลมอนด์ปะแบบว่าโทนแบบนี้ลูกค้าก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่งตัดกับตัวรถ กระจกปรับพับไฟฟ้าค่ะ มาแล้วเรียบร้อยออโต้หนึ่งบานค่ะ ปรับมุมกระจกมีมาครบแล้ว คันนี้มีแอร์หลังมา สามารถเซตได้จากตรงนี้นะ เปิดปิดฝาท้ายจากมุมนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าสามารถคลิกเปิดเตะเปิดปิดได้อะรุ่นนี้ค่อนข้างมาครบแล้ว และส่วนของพวงมาลัยค่ะลูกค้าค่ะ พวงมาลัยเป็น Cruise Control มีมาเรียบร้อย เป็น Multi Function แล้วทั้งหมด ปี ยี่สิบสาม แล้วเนาะ ก็จะในใหม่ฟังก์ชันค่อนข้างมาครบแล้ว Cruise Control ค่ะ ตรงนี้สามารถเซตหน้าจอแบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวส้มโอขออนุญาตสตาร์ทแล้วกัน เราจะได้เห็นระบบพร้อมกัน คันนี้เพิ่งเข้าใหม่ลูกค้า ยังไม่ได้ล้างใดๆเลย อันนี้ลูกค้าได้เห็นสภาพรถที่แบบพร้อมมาแบบเดิมๆมาเลยค่ะคันนี้ หน้าจอค่ะสามารถเชื่อมต่อรับสายวางสายได้ ปรับโทนเสียงได้จากตรงนี้เลยลดเสียงเพิ่มเสียงนี่ อันนี้คือตัวหน้าจอนะ ไม่มีปัญหาค่ะ แค่ไฟเตือนน้ำมันเท่านั้นเอง อันนี้คือมาแบบเดิมๆ แล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนกับอีก สี่พัน ลูกค้าค่ะ ปี ยี่สิบสาม ดูหน้าจอก่อน นี่รถปี ยี่สิบสาม ก็ฟังก์ชันเขาก็มาแบบเต็มๆแล้วเนาะ มีระบบนำทางมาแล้วเรียบร้อยไม่พอค่ะ คันนี้มีกล้องมองหลังเซ็นเซอร์ มีมาครบเลยเซ็นเซอร์รอบคันแอร์ออโต้แบบนี้เลยลูกค้า นี่ระบบแอร์ค่ะไล่ฝ้ามีมาครบเลย รถเจ็ดที่นั่งคือจริงๆ คันนี้เป็นตัวพรีเมียมเหมือนกันนะ รองจาก Ultimate แต่ว่าค่อนข้างมาครบ และการลื่นไถลมีมาครบค่ะแอร์ออโต้เบรกไฟฟ้าเบรกโฮมีมาแล้วนะรุ่นนี้ค่ะสำหรับรุ่นนี้ส้มโอบอกเลยว่าเป็นรถและก็สภาพรถค่อนข้างสมบูรณ์เลยค่ะ รถหน่วยงานประวัติศูนย์ค่ะเบาะเป็นเบาะดีไซน์เบาะ Coolmax นี่เบาะเดิมนะ อันนี้เป็นเบาะเดิมค่ะ เบาะ Coolmax เลย สไตล์ของตัว MU-X Isuzu เลย ปีกเบาะยังแน่นๆ firm ๆค่ะ คันนี้ยังไม่ได้เก็บงานเลยนะ คันนี้แบบมาให้ลูกค้าชมเลย ไฟฟ้าคู่หน้าค่ะ scuff plate ยังอยู่ครบเลย คันนี้เป็นโทนสีเทาดำมา จุด peak มาดูช่วงเบาะกลางกันดีกว่า ดีไซน์โทนเดียวกันหมดค่ะ เป็นสีน้ำตาลอัลมอนด์เป็นหนังทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลัง ด้านหลังมี plug-in มาแบบนี้ นี่ มีมาเรียบร้อยครบนะ ในส่วนของตัวเบาะพับได้ค่ะ หกสิบ สี่สิบ เบาะ Coolmax เช่นเดียวกันนะสำหรับนี้เบาะ Coolmax แล้วก็นิ่มๆ firm ๆ มีการใช้งานค่อนข้างน้อยนะเบาะหลัง ส่วนใหญ่น่าจะเป็นเบาะคู่หน้าเป็นหลักค่ะลูกค้าค่ะ มาดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่า ด้านท้ายสำหรับรถครอบครัวจะที่นั่งที่พรีเมียมเลยละกัน สีนี้สวยนะ สีนี้สะดุดตาลูกค้าค่ะ รถเพิ่งเข้ามาค่ะ ยังไม่เปลี่ยนป้าย เดี๋ยวเราเปลี่ยนป้ายเป็นกรุงเทพให้ ประตูท้ายไฟฟ้าเรียบร้อยนะสำหรับตัว Elegant มีระบบเตะเปิดปิดได้ ถ้ามีกุญแจใกล้ๆค่ะ มาดูด้านหลังกันโหด้านหลังกว้างมาก เบาะของ MU-X อ่ะเขาจะเป็นแบบพับลูกค้าค่ะ อันนี้คือแถวกลาง คอนโซลค่อนข้างสะอาดแล้วก็เกลี้ยงเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแถวกลางนี่ พับได้ หกสิบ สี่สิบ แบบนี้เลยค่ะ แถวสามดึงได้สมมติดึงให้ดูปึ๊บ ดึงขึ้นมาเราจะเป็นแถวสามแบบนี้เลยปึ๊บนี่ แถวสามปรับเอนได้ค่อนข้างเยอะเลยลูกค้าค่ะนี่ กว้างนะ ลูกค้าดูนี่ สามารถนั่งได้สบายเลยมีที่เท้าแขนอะไรแบบนี้ค่ะ แอร์มีมาถึงเลยแถวหลังค่ะลูกค้า แล้วก็ตัวช่วงขายังนั่งได้ก็เด็กเล็กเนาะหรือผู้ใหญ่ตัวเล็ก อันนี้ก็ยังนั่งได้สบายๆค่ะ ที่วางแก้วมีมาครบสำหรับแถวหลังค่ะ กล่องเครื่องมือค่ะอยู่ตรงนี้เลย มีปลั๊ก ปลั๊กอินนี่ ปุ๊บ ชาร์จสำหรับไทต่างๆที่เสียบตัวแปลงนะ อันนี้คือกว้างนะ แล้วก็บอกเลยว่าเบาะเขาอะสามารถปรับได้จนถึงศีรษะพิงแถวหลังเลยค่ะ คันนี้สวย คันนี้สวยค่ะสำหรับคันนี้เป็นปี ยี่สิบสาม แล้วก็ราคาดีค่ะ กับราคาที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ประตูท้ายไฟฟ้ามีมาครบ สวยราคาดีปี ยี่สิบสาม ลูกค้าค่ะ เพิ่งเข้ามาแล้ว ใครสนใจค่ะ อยากได้ MU-X ไปใช้หรือกำลังเลอยู่ว่า อยากได้ไว้สักคันหรืออยาก turn รถนะทักหาสโมได้เลย คันนี้รถปี ยี่สิบสาม แล้วมีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยค่ะ ดอกเบี้ยพิเศษสโมจัดให้เลยค่ะที่ หนึ่งจุดสองเก้า ลูกค้าค่ะ สนใจเอาให้ไวเลยคันนี้เพิ่งเข้ามาสวยแล้วก็ราคาพิเศษรถหน่วยงานประวัติศูนย์ค่ะ ติดต่อได้เลยค่ะที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สี่ ห้า เก้า สอง หนึ่ง สาม ได้เลยนะคะ